สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับผมเนาะก็มาแบบสายด่วนนะครับพี่ๆเพราะว่าผม ติดธุระนะครับเนาะติดธุระก็ไป ถวายเทียนเข้าเทียนพรรษาไม่ใช่เทียนเข้าพรรษานะครับเทียนพรรษาให้ศาลตายายนะครับที่ผมขอแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะนะครับก็ไปทำธุระมาเพิ่งเสร็จนะครับพี่ๆเพิ่งกลับมาประมาณสัก เกือบ4 ทุ่มนะครับพี่ๆเราก็รีบมาแล้วก็รีบมาทำแนวทางให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมนะครับเนาะขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมด้วยนะครับเนาะแต่ก็ต้องขอโทษที่ลงแนวทางช้าวันนี้นะครับ ก็เมื่อวานนี้ของเรามาแค่ในดาวโจนส์ VIP นะครับก็คือเข้าไปในตัวเจาะเนาะ1001นะครับแล้วก็ยินดีด้วยถ้าเกิดท่านใดที่มีโชคเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางดาวโจนส์ปกติเนี่ยผมไม่แน่ใจว่านะครับมีพี่ๆสมาชิกเนาะส่งแนวทางส่งผลมาให้บอกว่าแนวทางดาวโจนส์ออกนะครับแต่ผมเข้าไปดูแล้วมันไม่มีผลนะครับพี่เนาะ เมื่อคืนนี้เนาะก็ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับข้อมูล เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเสียเวลาเดี๋ยวจะไม่ทันพี่ๆสมาชิกนะครับ ลาวกาชาดนะครับรอบแรกผมได้ไปที่เลข2แล้วก็เลข8นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข8นะครับผม20 23 27 80 83ก็เขียน87เขียนไปเขียน27นะครับ หรือจะมา27เม็ดเดียวให้ไปที่นะครับผม287นะครับ87 27เนาะแล้วก็80นะครับผม ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ผมได้1แล้วก็7สายรูดให้ไปที่77นะครับผม12 18 19 70 72 79นะครับเม็ดเดียว179นะครับ อันนี้ดาวโจนส์ VIP นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนดาวโจนส์ปกติค่ำคืนนี้นะครับที่ผมได้ก็จะเป็นในที่เลข6เลข9นะครับผม สายรูด นะครับให้ไปที่ นะครับพี่ รู้สึกว่าผมเขียนผิดมา2รอบแล้วนะครับผมจะให้เลข9นะครับพี่ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมจะให้เลข9นะครับพี่ๆ ตัวเจาะนะครับผม90 91 98 60 61 68นะครับ นี่เลย เม็ดเดียวผมให้ไปที่ นะครับ เม็ดเดียวให้ไปที่690นะครับพี่ๆ690นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางนะครับลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับผิดพลาดยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่ๆก็อย่างที่บอกมาแบบ เร่งรีบเนาะเร่งด่วนนะครับผมเนาะก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะครับก่อนออกไปอย่าลืมนะครับพี่ท่านใดที่ไม่มีโชคนะครับในบ้านเก่าเนาะอยากลองเปลี่ยนบ้านดูนะครับก็มาที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับเข้าไปทักทายสอบหากันได้นะครับเนาะสำหรับแอดมินบ้านนี้ก็ใจดีนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ